ถ้ามีสสคเกิดขึ้น มันจะช่วยสร้าง เมืองไทยให้น่าอยู่ได้ยังไงบ้าง มันก็คือการปฏิรูปประเทศไทยนั่นนะครับ แต่ว่าจะช่วยสร้างเมืองไทยให้น่าอยู่ได้ยังไง ถ้าจะพูดอย่างสั้นๆตรงนี้นะครับ
ผมคิดว่ากลไกในเรื่องของการศึกษานั้น ก็จะเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการที่จะสร้างสังคม ให้เห็นว่าการศึกษานั้นเป็นเครื่องมือในการที่จะ ลดความเหลื่อมล้ำของคนในสังคม เพราะการศึกษานี่เป็นพื้นฐานที่จะเปิดโอกาสให้ทุกคนได้มีโอกาสพัฒนา นะครับตัวเอง ประการที่สองก็คือว่านโยบายในเรื่องของการศึกษาเอง ก็ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องยกตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมในขณะนี้โครงการเรียนฟรีสิบห้าปีอย่างเงี้ย
อืม
ทุกคนไม่ว่าจะอยู่ในมาจากครอบครัว ฐานะอย่างไรมาจากภูมิภาคไหนเนี่ยก็ได้รับโอกาสที่เท่าเทียมกัน ถ้าเราสามารถที่จะปฏิรูปทางการศึกษาแล้วก็เปิดกว้างอย่างหลากหลายสำหรับการที่จะไปดูแลทุกคนไม่ว่าเขาจะเป็นบุคคลที่อยู่ห่างไกลชายขอบบุคคลที่ด้อยโอกาส ทุกฝ่ายได้มีส่วนโดยใช้เครื่องมือของการศึกษาเนี่ยเข้าไปสนองต่อการแก้ไขปัญหาเหล่านี้นะครับ ประการที่สามก็คือว่าการเปิดกว้างในการที่จะสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ อันนี้สำคัญครับคนที่เสียเปรียบ หรือว่ามีปัญหา ในทางสังคม ก็เกิดจากการที่ได้มีโอกาสรับรู้ที่ไม่เท่าเทียมกัน
ครับ
ถ้าเขามีโอกาสได้เรียนรู้ ผมคิดว่าเขาก็สามารถที่จะตัดสินใจด้วยตัวเองได้
อืม
อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือสำคัญในการปฏิรูปประเทศไทยของเราครับ
ครับ ครับ อาจารย์กษมาครับ
คือนั้นฝันจะเห็นว่าเด็กจะอยู่โรงเรียนอย่างมีความสุข เห็นคุณค่าของตัวเองนะคะถ้าเด็กเติบโตขึ้นมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีอาหารกลางวันรับประทานอย่างเต็มที่นะคะแล้วครูทุกคนก็เข้าใจเขารักเขาเนี่ยดิฉันมั่นใจว่าเขาจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่สามารถดูแลคนอื่น แล้วก็ให้ความสุขกับสังคมได้
อืม
ยิ่งถ้าโรงเรียนและหน่วยงานต่างๆ เอื้อมมือไปช่วยพัฒนาให้ครอบครัว รู้จักเรียนรู้ให้ชุมชน เรียนรู้ร่วมกันเนี่ยมันต้องเป็นสังคมที่น่าอยู่แน่นอนค่ะ
แล้วใน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า วันหรือประมาณสักสามปีเนี่ย เราจะได้เห็นสสคเกิดขึ้นไหม อย่าว่าแต่ว่าปฏิรูปไปได้แค่ไหน สสคจะเกิดขึ้นได้หรือเปล่า
อันนี้ต้องถามท่านรัฐมนตรีนะคะ
<laughs> ตอนนี้ก็เกิดขึ้นแล้วนะครับ มีการจัดตั้งโดยระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี แล้วก็ได้ ท่านคุณหมอสุภกรเนี่ยท่านมาเป็นผู้จัดการให้สสคนะครับในระยะเริ่มต้น แล้วก็มีการขับเคลื่อนในการผลักดันงบประมาณ ผมก็คิดว่าภายใน สมัยประชุมหน้านี้ก็น่าจะต้องมีกฎหมายออกมารองรับชัดเจน เพราะภายในสามปีเนี่ยสสคจะต้องสร้างความคาดหวังของคนในสังคมให้ได้ว่านี่คือ การเปิดช่องทางครั้งสำคัญในเรื่องของการศึกษาของไทยเรา
ครับ
ที่จะให้ทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมอย่างแท้จริงครับ
คุณหมอครับ ใกล้อีก เก้าร้อยเก้าสิบเก้า วันเนี่ย ผมจะเห็นอะไรบ้างครับ
เอ่อเมื่อกี้ท่านอาจารย์พูดถึงเด็กในเด็กนักเรียนนะครับ ชีวิตในโรงเรียน ท่านอาจารย์ลองคิดคณิตศาสตร์เล็กๆง่ายๆนะครับ
ครับ
ชีวิตเด็กในโรงเรียนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีอยู่ประมาณสัก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเวลาชีวิตเขาทั้งหมดนะครับเพราะปิดเทอมไปแล้วสามเดือนครึ่งนะฮะวันธรรมดาวันที่เปิดเทอมเนี่ยเจ็ดวันก็ไปแค่ห้าวัน วันที่ไปห้าวันเนี่ยนะครับก็ไปเฉพาะตอนกลางวันแปดชั่วโมง ที่เหลือก็อยู่ก็อยู่นอกโรงเรียนนั้นคิดไปคิดมาแล้วเนี่ยอยู่ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองของเวลาชีวิตเขานั้นการเรียนรู้เนี่ยการเรียนรู้ที่โรงเรียนเนี่ย จริงๆแล้วเรานึกว่ามากแต่เอาเข้าจริงเมื่อเทียบกับเวลาที่เขาอยู่ในโรงเรียนเนี่ยแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ของชีวิต
ของชีวิตเขา
อืม
นะครับของชีวิตเขานั้นการเรียนรู้จริงๆมันอยู่นอกโรงเรียนครับอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตรงนี้เนี่ยเรามองข้ามไปนะครับเพราะฉะนั้นสามปีของท่านอาจารย์เก้าร้อยเก้าสิบเก้าวันเนี่ยผมคิดว่าอย่างน้อยเปิดโอกาสให้เด็กได้มีโอกาสเรียนรู้อยู่นอกโรงเรียนนะครับคือ
ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เรามองข้ามไปเลยเนี่ยเราจะได้ใช้ประโยชน์ตรงนี้นะครับใน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่ในโรงเรียนนั้นเนี่ยก็มีการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่แตกต่างไปจากเดิม
ครับ
เมื่อสักครู่อาจารย์บอกว่าเด็กไทยไม่ค่อยไม่ค่อย
มีความอยากรู้อยากเห็น
อยากรู้อยากเห็นใช่ไหมครับอาจารย์ลองดูเด็กเล็กๆสิครับ
อืม
เด็กสามขวบสี่ขวบเนี่ยครับถามทำไมเป็นอย่างนั้นทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมไม่เป็นอย่างนั้นทำไมไม่เป็นอย่างนี้แล้วทำไมเวลาโตแล้วเนี่ยอาจารย์เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยพออธิบายจบใครมีคำถามอะไรบ้างไหม
เงียบ
เงียบใครจะถามอะไรไหมใครจะมีคอมเมนต์อะไรไหมไม่มีใครตอบใช่ไหมครับ
อ่า
ทำไมเป็นอย่างนั้นในช่วงระยะเวลาประมาณแค่ประมาณสักสิบปีคนคนเดียวกันนั่นก็คือหมายความว่ากระบวนการเรียนรู้เนี่ยมันผิดปกติจึงทำให้เด็กเล็กๆซึ่งเคยอยากรู้อยากเห็นเนี่ยพอโตแล้วเนี่ยกลายเป็นคนที่เรียกว่า
อืม
ก็คือรอครูป้อนดังนั้นเถอะนะครับนั้นในโรงเรียน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงวิธีการเรียนการสอน อาจจะไม่ต้องไปเรียกการสอนก็ได้เพราะทุกวันนี้เนี่ย การการความสามารถในการเรียนรู้เนี่ยมันสำคัญกว่าการที่เรานั่งรอให้ครูมาป้อนให้เพราะโลกมันหมุนเร็วนะครับความทักษะในการที่จะหาความรู้จากที่ไหนด้วยตัวเองเนี่ยมีความสำคัญมากกว่าที่จะรอให้ครูมาป้อนนั้นถ้าพูดถึงเยาวชน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เรียนรู้เวลาของเวลาชีวิตได้เรียนรู้มากขึ้น
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของที่อยู่ในโรงเรียนก็ได้การเรียนรู้วิธีใหม่นะครับ
อืม
นอกจากนั้นท่านรัฐมนตรีพูดถึงอะไรที่กว้างที่ใหญ่ไปกว่านั้นก็คือไม่ใช่เฉพาะเด็กเยาวชนครับพรบการศึกษาแห่งชาติเนี่ยในมาตราหกเนี่ยไม่ได้ใช้คำว่าเด็กเยาวชนใช้คำว่าคนไทยครับ ก็คือหมายความว่าการศึกษาของประเทศนี้เนี่ยมุ่งไปที่ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่คนไทยทั้งหมดครับให้เป็นคนที่ใฝ่รู้ให้เป็นคนที่ ใฝ่คิดให้เป็นคนที่คิดเป็นแล้วก็ให้เป็นคนที่ใฝ่ดีเป็นการศึกษาตลอดชีวิตตรงนี้ก็จะต้องค่อยๆทำไปนะครับแต่ว่าถ้า
เป็นการศึกษาตลอดชีวิต ถ้าเช่นนั้นอย่างที่คุณหมอบอกว่าเรียนในห้องเรียนเนี่ยประมาณเพียงแค่อาจจะน้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของชีวิต แสดงว่าสมัยใหม่จะมีอินเทอร์เน็ต จะมีความรู้จากไซเบอร์ จะมีความรู้จากสื่อ จะมีความรู้จากรอบตัวทั้งหลายเนี่ยมหาศาลเลย
รอบตัวครับ อยู่กับคุณพ่ออยู่กับพ่อแม่นะครับแทนที่กลับบ้านไปแล้วทักคำนะ <laughs> หรือไม่ทักเลยนะครับใช้เวลาอยู่ด้วยกันก็เรียนรู้ถ่ายทอดกันดู
อืม
หาความรู้จากสื่อต่างๆซึ่งขณะนี้มันก็ก้าวหน้าไปมากๆนะครับความรู้กับการร่วมกิจกรรมนะฮะออกมาทำกิจกรรมออกมาเป็นอาสาสมัครบำเพ็ญประโยชน์ต่างๆความรู้ในการที่ไปฝึกอาชีพฝึกทำงานฝึกภาคปฏิบัติอย่างนี้นะครับเป็นเป็นกระบวนการเรียนรู้ที่เรามองข้ามไปแล้วมันเกิดขึ้นนอกโรงเรียนมากกว่าเกิดในโรงเรียน
ครับ